ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
คุณครูทองสุขสุธรรมมา เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 เป็นบุตรของคุณพ่อศรี คุณแม่หวด อารผล อาชีพค้าขาย ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านเลขที่ 36/1-3 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอุปถัมภ์สตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนเมืองวาปีปทุม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนวาปีปทุม จบประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติด้านการทำงาน เริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ที่โรงเรียนบ้านคลองหิน ตำบลโนนแดง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เงินเดือน 2,765 บาท ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดงใหญ่ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2534 จนถึงปัจจุบัน ชีวิตการสมรส คุณครูทองสุขสุธรรมมา สมรสกับคุณครูประสงค์สุธรรมมา มีบุตรด้วยกัน2คน คือนายภูริทัศน์สุธรรมมา และนายรัฐพงศ์สุธรรมมา เมื่อปีพุทธศักราช 2553 คุณครูประสงค์สุธรรมมา ก็จากไปด้วยอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านคลองหิน วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ที่โรงเรียนบ้านดงใหญ่ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดงใหญ่ วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2550 ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านดงใหญ่ ความภาคภูมิใจที่สุด คือได้ทำงานที่ตนเองรัก รักในอาชีพครู ได้สอนศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ได้ทำหน้าที่ข้าราชการที่ดีของพระเจ้าอยู่หัว สมกับคำว่า
หากเราต้องจากกัน
ข้าราชการ
จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปใน ในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัยโปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ